สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกคนเด้อ วี อะไรเนาะทำไม
ไปที่ยังคะเพื่อ
ทำไมฉันแต่งตัวเต็มยศถือข้าวของ <laughs> จะไปไหนเนอะ
ป้าพี่น้อง วันที่ปีใหม่ไม่อยากให้มาถึงก็คือ
มาถึงแล้ววันที่ปีใหม่ไม่อยากให้มาถึง
อ่าปีใหม่ไม่ไปด้วยอ่ะ
หนูยังไม่ไปค่ะ ลงมาล่ะลงมา
ไม่ได้หนักอะไรหรอก
อือหือ ไปเข้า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 เพื่อ
อึบ อึบ
อึ๊บอ่า
ปวดปวดเนี่ยแน่นี่
พี่ตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วีสวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เรือเมื่อคืน
ใช่
อันนี้เรือโดยสารค่ะ
เขาจะมีสองลำ
เรือเมื่อคืนอยู่นู่น
อ๋อ
หลังจากที่พี่ๆมานอนเฮือนคืนนี้นอนรับอยู่อะจ้ะ
โอ้หลับสบายมากมารอบที่แล้วก็หลับสบาย
นอนคืนหนึ่งเนาะพี่น้องนอนอยู่เฮือน
พี่จองห้องนี้ไว้เลยอะเวลา
<laughs> โอเคหนูหายเลยจ้ะ
มุมนั้นด้วยหลับสบาย
แล้วก็เฮาสิอ่าพากันไปปากซ่องเนาะพี่น้องก่อนที่สิกลับ กรุงเทพเนาะ ก่อนที่เอื้อยก้อยสิกลับไทย คือเอื้อยก้อย
ปีใหม่เราจะได้แยกกันแล้ว ตั้งใจว่าสิได้ไปพร้อมกันขอให้พี่น้องบ่ได้ไปซ้ำเสียดาย
เนาะคอยคอยคิดว่าอยากไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพี่น้องเว้ากันไว้หั้นนะว่าอยากไปแต่ก็ เนาะก็บ่ก็บ่ทันได้ไปหั้นนะข้อยก็เลยให้เอื้อยก้อยไปก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไว้ที่ดังเดี๋ยวแล้วอีกสักเดือนหนึงครับ
อืม
จังไป
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิไปปากช่องเนาะ ก่อนที่เอื้อยก้อยสิกลับไทยพี่น้อง
เฮ้ยจะได้แยกกันแล้ว รู้สึกเศร้าอ่ะ
เนาะ
ไปเที่ยวก็จะไม่สนุกแล้ว
ขโมยเลย
<laughs> พี่น้องคือว่าเกิดเหตุการณ์จังสิ
ตอนนั้นกับน้ำมันตอนนั้น
ป๊าทุกคน
น้ำมันก็เบิดถังนี่เอาน้ำมันพอ
เออน้ำมันก็เบิดก็เอาทั้งน้ำมันเอาทั้งโสป๊าด
เมื่อคืนเราเดาไว้แล้วน้ำมัน
เมื่อคืนนี้พี่พี่ถามปีใหม่ว่าจังไดก็จ้ะ
ว่าเออแล้วจะไม่หายเหรอปีใหม่บอกว่าเออถ้าจะหายก็แค่น้ำมัน แต่ไม่ใช่มันมีโซ่ด้วย
โอ้ ตาย
ตายตาย
ถ้าพี่เป็นบ้านหลังนี้พี่รับฝากรถนะ
อ่ะได้เงินนะ
อ่ะแต่เขาไม่รับใช่ไหมล่ะ
เขาไปอยู่
เขาไปไหน
เขาจะฟ้องเขา
พี่น้องคือมาเกิด อะไรวปกติหนูบ่ได้จอดไว้นี่จ้ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันค่ำก็เลยว่าเออบ่เป็นหยัง
เออ มันสั่น
ปกติจอดไว้ไหน
ดอกมั้ง
จอด
จอดไว้
นู่น
อ่า น้ำมันก็เบิดทั้งเขาเจ้าเออ
จอดจอดในบ้านเขาหั่นบ่
เออจอดในบ้านเขาทำบ่เป็นหยัง
อะไร วลักโสโลด
<laughs> เอ๊ะบ้าน นะโซรถก็ยังเอาเอาของ
สิ
คันเดียวจะหมดเหรอ
ไปใส่
เดินไป
เดินนะ แล้วก็อันเอาแต่ของ
เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึง
กลับมาอีกรอบนึง
ให้ให้พี่ไปก่อนบ่ก่อย
เออให้พี่ไปก่อน
แล้วเฮาถ่าอยู่นี่บ่
เอาของของไว้ตรงนี้
ลูกบอกขึ้น
อ่ะพี่ไปก่อนเถอะ
พี่น้องสั่งให้
ก็ได้อีกคนนึงป่ะ
ไปได้ไปเดี๋ยวหนูเดินไกลปี
ไปอีก
เอามาของ
บอกว่า เอาน้องขึ้นมาน้องไปกันพร้อมกัน
ไปไหมละ
บ่เผาก็ได้มั้ง
ฮะ
เอาพ้องก็ได้
นั่นแหละเอาของให้
แต่ไม่หนักใช่ไหม
เอา
นี่นะเนาะ
ไม่หนักหรอกแค่เอียงข้าง
ได้อยู่บ่
พัฒกา เอาผู้หน่อยขึ้นมาผู้หนึ่งสลับ
เออ
แม่นบ่
เออ
เออ
มาปีใหม่มาก่อน
อืม
แล้วก็ก่อยไปกับตาล
เออ
ค่ะ
เอาสะพายไปด้วยเจ๊
ตั้งตั้ง
อยู่ไทยก็มีอยู่ว่าจ้ะแบบนี้มีไหมคะ
มีมีมี ไทยก็มีโชเล่
ไปทางนี้ก็ได้ไหม
เขาเรียกโชเล่นี่จะได้
น่าสัตว์
balance เฮ้ย หนักคนเดียวก็พอละ
บอกผมหนักเกินไป
โอเค
อ่ะไป
โอ้พี่ดึกอันนี้พี่น้องออกเดินทางเนาะเฮาสิไป ตาดตะยึกเสือพี่น้อง ตาดตะยึกเสือเป็นตาดแห่งหนึ่งของลาวใต้เนาะที่งามอีดีพี่น้องแต่ว่าถ้าแสงงามจริงๆต้องเป็นช่วงเดือน อ่าสิบเอ็ด สิบสองเนาะเพราะว่ามันสิมีดอกไม้เนาะพี่น้องแต่ว่าเดือนนี้มันสิมีน้ำตกซื่อ
เอากระเป๋าไปไหนก็ได้ เอาตะเกิบมา
ๆอ๋อข่อยเมาโลด
เอาตะเกิบมา
ไปพี่น้อง ไปกับพี่บีพี่ตาลเช่นเก่าเช่นเคย
ทีมงานเก่า
ทีมงานเก่าเฮาเนาะ
ป้ายิ่งใหญ่แบบ
สิ่งที่เพิ่มเติมคือป้ายิ่งใหญ่กว่าเดิม
รอบก่อนไปใต้รอบนี้มาลาว
รอบก่อนไปไทยไต่เนาะพี่น้องรอบนี้มาลาวไต่
เออ
อืมพี่น้อง คอยคอยมาเลย
อยากอยู่ห้องน้ำอีก ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม ว่า ประจำเดือนจะมามันก็จะมวนท้อง
ไปพี่น้อง
มัน ขนแขน stand up
เศร้ามากแน่นะพี่น้อง อากาศดีอะดิมื้อนี้ เสียดายแต่บ่มีฝนมันก็เลยบ่มีหมอก
แต่คนมาตกเลย
ถ้าไม่เห็นงาน
คน เก่ง
เดี๋ยวเราสิไปแวะตาดคูก่อนเนาะพี่น้องจากบ้านปีใหม่มาตาดคูก็ประมาณร้อยกว่ากิโลพุ่นแหละพี่น้อง
เด็กนั่นแหละ
ก็ถือว่าไกลเติบเนาะก็ซ้ำแต่บ้านเฮาไปหาช่องแม็กเนาะ
ไอ้ จังหวัด
เกือบซ้ำบ้านเฮาไปหาช่องแม็กพี่น้อง เดี๋ยวก้อยบ่มาบ่
ก็บ่มาบันได
ไปเที่ยวก่อนเนาะพี่น้องก่อนที่
ก่อนจะกลับ
สิกลับไทย
กลับไทยอุ้ยจะหัวเขาว่าก่อนจะได้กลับบ้านบ่ได้มันสิมามึงใจ
มื้อ ก้อยเปิดกระจก
มันแน่นแรงกว่าไม่ออก
มาแต่กูถอดออกให้กูเลยปะล่ะ
เพราะว่าถ้า
ไม่ซักได้
ถ้าปิดกระจกครั้งหนึ่งมันอุนะ
เออมัน
ผีพามาเที่ยวเนาะพี่น้องบ่ได้แม่นเฮาพาเรามาเที่ยวดอกเราพาเฮาไปเที่ยว
เฮาก็เบาได้ได้เด้อเพราะว่า
พี่น้อง
เจ้าหน้าเพลงมันสิเข้าเนี่ย
ตอนนี้เราก็แวะอยู่คาเฟ่อยู่ปากซ่องเนาะพี่น้อง
อากาศเย็น
แวะคาเฟ่บ่ไหวข้อย
<laughs> พี่ใหม่เมารถ
<laughs> เมารถพี่น้องเอ้ยแบบ เมาแฮงอีหลีเด้อเอื้อยก็จะข้อยสิอ้วก
เนาะ บ่อีกอย่างหนึ่งรถมันเบาแล้วมันโยกพี่เราก็ขับโหดแน่นะมันก็โยก มันก็เมาเลย
เมาแฮงแฮง
ขนาดเฮายังสิเมาเห็นบ่เออเห็นบ่หอยตัวแบบว่ามองไกลๆไปไกลๆบ่ต้องมองไกลแล้วก็จับบ่ให้ตัวเราโยกแฮะ
หนาวเนาะ ขอร้องเลยว่าพี่อย่าปิดกระจก
เออเปิดกระจกเอาเด้อเปิดกระจก
เปิดกระจกตลอด
คือเราบ่ได้ลืมบอกเราว่าเติมน้ำมันแบบไปเติมน้ำมันมาน้ำมันยังได้บ่
อ๋อ ก็อีกบ่ไกล
นี่นะ
เราสิไปตาดคูเนาะพี่น้องกับตาดตะยึกเสือ เราบ่เคยไปจักเทื่อหรอกพี่น้องครั้งแรกคือกัน
เดี๋ยวเราเบิ่งเราเบิ่งเส้นทางก่อนเนาะพ่อพี่น้องว่า
ครั้งแรกที่สิไปตาดตะยึกเสือ
เบิ่งก่อนว่าเส้นทางจากตึกตึกเสือน่ะมันสิไกลกันบ่กับตาดคู
บ่ได้ไกลแรง
นะเออคันบ่ไกลแรงเราก็
แต่ว่ามันบ่ได้ทางถนนเดะ มันเป็นทางดินแดงเดะ
บ่
เออ
เออ
ว้าพี่น้อง
คันดินแดงเขามันบ่เป็นหลุมเป็นบ่อก็ไคอยู่ดอกแต่ตามบ่เป็นหลุมเป็นบ่อมันก็
พอดีเดะอ้วกแตกโลดเดะคันเป็นหลุมเป็นบ่
เออแล้วเราก็เปิดกระจก
อย่างเอา ข้อยสิย่างเอา
<laughs> ย่างย่างนำก้นรถว่าติ
บ่ไหวอันนี้แบบเมารถทรมานทรมานพี่น้อง
เออแม่นเมารถนี่เป็นเมารถเป็นตาตายคือหยังนี่
พี่เดี๋ยวอยู่รุมพู้น
<coughs> สิอยู่ดงม่วนมารอบที่สองแล้วเด้อหม้องนี้
ม่วนบ่ เนาะ มากับไผวะ ข้อยมาหลายรอบแล้ว
มากับเจ้า เจ้าได้แล้วบ่ข้อยมาสองรอบ
ข้อยประมาณสี่รอบละ
ป๊าดโตมาหลายรอบ
สามสี่ มาสั่งอันนี้กินพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบ่เคยได้กินจักเทื่อ
เฮ้ยใช้ตัวแรกของข่อยบัดนี้อะไรเบิดเบิดก็บกซ้ำกัน
จักแล้ว
<laughs> กินเบิดก็กินเบิดซ้ำเก่าแน
เห็นข้อยกินหยังก็อยากกินนำนางอันนี้
วเช้านี่บ่บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ฮู้บ่ว่าให้เขาฮู้ว่าเราเป็นแฟนกันเขาจะว่าเป็นแฟนกันกินหยังก็กิน
หือ เป็นเอื้อยน้องกันยังปวดหัวสิตายนะ
<laughs> โอ้ยอย่าบอกให้เขาขำหลาย
ตอนนี้เราก็ออกจากคาเฟ่เด้อเนาะพี่น้อง คาเฟ่ปากซ่อง ออกแล้วพี่น้อง แล้วเราก็สิเดินทางต่อเนาะไปตาด ตาดคูพี่น้องบัดนี้
อากาศหนาวไม่ไม่มันเย็นมันเย็นสบาย
อากาศเย็น
โดยเฉพาะห้องน้ำพี่ชอบมาก ไม่อยากออกเลย มันเย็น
ขอบคุณค่ะ
พี่อยากนอนห้องน้ำ
อยากนอนห้องน้ำมันเย็น
มันเย็นนะก่อยน้ำก็เย็นเย็น
เออมันก็แบบ
ร้านอาหารของเลย เก็บสถานที่เที่ยว
หาที่จอดได้เลยค่ะ
ก็มาจอดลง
ว่าเสียงน้ำอยู่หลุม
เสียงน้ำเสียงกันดงน้ำเลยนะ
อันนี้ นู่นไงนั่งแพ
เออไป
ปลา
ถ้ากูแลกมาสองสามหมื่นกูเป็นเศรษฐี
power bank อยู่ไหน แม่กูโทรอย่างเงี้ยตำรวจบ้ากัน
แต่
ฮัลโหล
Power Bank เหรอ
ฮัลโหล
กูอยู่ในกระเป๋านู่น
เอาจิ้มใส่เขาจะไปถ่ายดูถ่ายวิดีโอไว้
ไปเอาออกมา
เออไปถ่ายคลิปแม่เอ๋ยก้อย
เขามันสิถ่ายให้มันลงลงบ่ได้
ก็คือบ่ถ่ายคลิปถ่ายโลดถ่ายไว้เพื่อเออถ่ายไว้
โทรศัพท์คอยลงบ่ได้ ถ่ายไปไว้นะ
ฮอดแล้วพี่น้อง
เอาเด้อรอบที่สองแล้วนะ
คอยรอบที่สามแหละ
รอบที่สาม
เดี๋ยวเรามาเบิ่งยามนี้มันน่าน้ำน่าจะหลายกว่าปกติเนาะ
น้ำเออน้ำมันได้เนาะ เฮาเฮามาบ่หันน้ำมันบ่ได้
<laughs> พี่น้องมาฮอดแล้วตาดคูเนาะ
เขาเลยมาทั้งสองเลยตัดปานตัดเนี้ยเลยมาหอตัดคู
อันนี้ตาดคูปีใหม่เคยมาแหละพี่น้องประมาณสามเทื่อนี้แหละตาดคู ก่อนที่เราสิไปตาตายึกเสือเนาะ
เจ้าต้องมา เจ้าต้องมาขี่เจ้าอย่ามาคู่ เจ้าต้องมาขี่เขาเอิ้นขี่คู่คู่นี้เฮ้ย
เป็นหยัง พาเอ๋ยก้อยมาเที่ยวครั้ง ครั้งสุดท้ายของปีก่อนกลับไทยเนาะ
อ่าครั้งสุดท้ายก่อนสิกลับใช่
มากับพี่บีพี่ตาลเนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรกของพี่พี่เพิ่น
เขาก็มา
เฮาอยู่เทิงเนาะพี่น้องอยู่เทิงเฮาก็ยังได้ยินเสียงน้ำเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิเก็บค่าข้าวเนาะค่าข้าวสี่คนกับรถคันหนึ่งแปดหมื่นกีบเนาะพี่น้องประมาณร้อยกว่าบาทร้อยเศร้าบาทประมาณนี้เนาะสี่คนค่าข้าว แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยหาเพิ่นสิเก็บแพงกว่าคนลาวนิดนึงเนาะคนไทยน่าสิเก็บค่าข้าวอยู่ประมาณคนละ คนละเอ่อเศร้าพันกีบผูกกับบ่จักพี่น้องแต่ว่าคนลาวหั้นสิถูกกว่าเพิ่นเก็บค่าข้าวเนาะพี่น้อง น้ำตกตาดคูยินดีต้อนรับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำข้างเทิง ไปค่ะเดินมาเบิ่งน้ำ อันนี้เป็นเบื้องเทิงเนาะพี่น้องที่น้ำมันไหลลงตกลงไปเบื้องลุ่ม น้ำแห้งขนาดเนาะ อันนี้เป็นน้ำเบื้องเทิงเด้อพี่น้อง น้ำเบื้องเทิงที่มันไหลลง ได้ยินแต่เสียงน้ำเนาะ บรรยากาศอู้บรรยากาศทำไมมันดีอย่างนี้ แต่ว่าเขายังสิย่างลงไปเบื้องลุ่มเนาะพี่น้อง
เออ ใช่ใช่เป็นเดียว
ทางย่างลงเนาะพี่น้อง ชิวชิวตาดผู้ปากช่องวรเวทเนาะพี่น้อง อุ้ย เป็นหม่องถ่ายรูปแล้วนี่ คนมาบางที่เขาเจ้าก็มาแวะถ่ายรูปอยู่นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
แล้วให้ไอพีซีถ่าย
อ่ะหนึ่งสอง เอาบ่
ฮะ
ถ่ายบ่
บอสขอไปทายเขาละ
บ่ถ่ายบ่
ก็จะสวยเนาะ
เออเดี๋ยว
ดูสิได้
งามอีหลีพี่น้อง
ยอดเนาะบรรยากาศ
น้ำที่ไหลลงมานะพี่น้องมันก็สิไหลลงมาข้างลุ่มพี่เนาะ อ้ายพี่น้อง น้ำเขาเจ้างามอันนี้ เด้ บรรยากาศ หลังจากที่เราย่างขึ้นมาแต่เทิงเนาะพี่น้องเราย่างมาแต่พู้นย่างลงมาข้างลุ่ม บางคนเพิ่นก็เอารถลงมาลุ่มเนาะพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้เอารถลงลุ่มเนาะจอดรถไว้เทิง คันขี่รถลงลุ่มก็นะพี่น้องเวียนลงมาทางนะ ขี่เวียนลงมาทาง เขาจะเอามาจอดอยู่นี้ แต่ว่าอยู่นี่หาสิได้ยินแต่เสียงน้ำเด้อพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นมีอาหารขายเนาะพี่น้องผู้ใดแวะมาก็มากินข้าวอยู่นี่ก็ได้เนาะ มานั่งกินข้าว นั่งสั่งของกินเนาะพี่น้อง และก็มื้อนี้เราก็สิมากินข้าวอยู่นี่เนาะพี่น้อง มายามใดก็บรรยากาศก็ยังดีคือเก่าเนาะพี่น้องตาดคู มีห้องน้ำเด้อพี่น้องห้องน้ำอยู่ทาง ห้องน้ำอยู่ทางนั้น นี่อยู่นี่เป็นหม้องร้านขายของเพิ่นเนาะห้องครัว เรือนครัวที่เพิ่นเฮ็ดอาหารขายอยู่นี่พี่น้อง อยู่นี่เป็นแพเนาะพี่น้อง เป็นแพลอยน้ำที่มาเรามานั่งกินข้าวอยู่ในแพ น้ำร้ายน้ำแห้งอีหลี อ้ามีเหือพร้อม อ้าก็เคยเห็น อู้คักอันนี้ เอากระตุกน้ำเฮ็ดเหือพี่น้อง โอ้ คักอีหลี เอื้อยก้อย จะว่า
ว่า
เป็นหยังเขาจังเอิญอ่าตาดคู่เอาไม่ไฟหูใครรู้บ้าง
มันมีประวัติเขาบอกเลย
ประวัติอะไรประวัติหยัง
อาจสิเป็นแบบคู่ฮักเลิกกันอยู่นี่หรือว่าก็
ช้าด้วย แบตหมด
เอ้ยเขาก็เลยใส่เป็นตาคู่
จะคิดว่าจังซั่นบ่
เออเขาคิดว่า แบบว่าต้องมีคู่ฮักมามาใส่ชีวิตอยู่นี่
พี่พี่ตาลว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าหาดคู่
ก็มันมีสองน้ำตกไง
รู้
ก็เลยเป็นคู่ใช่ไหม
แมน แมนแมนค่ะหนูก็คิดว่าจั่งซั่นแหละหนูคิดว่ามันมีสองอันเขาก็เลยเอิ้นว่าตาดคู่
หรือว่ามีมีคู่ฮักมาใส่
บ่คอยมาแต่กี้คอยโปเกตเด้
เออ
คอยโปเกตว่าเออเขาเอิ้นตาดคู่วะที่จริงอ่ะมันน่าสิมีสองอันพี่น้อง นี่อันนี้อันหนึงอันนั้นหนึ่งมันเป็นคู่กันเขาเจ้าก็เลยตั้งชื่อว่าตาดคู่ เป็นยังไงจ้ะสวยไหม สวยไหมคะ
สวย
งาม
แต่แต่จริงๆอะอยากนั่งตรงโน้น เพราะว่ามัน
อ๋อตรงนั้น
มัน
เขาไม่ให้นั่งเหรอ
มัน นั่งไงแต่ว่าแต่ว่าต้องห้อยขาเปียกไง
นั่งได้
แล้วทำไมอ่ะ
มันเปียกขา
ฮะ
แล้วทำไมขาเปียกแล้วไง
ต้องถอด
ก็ก็นึกว่าอยากจะนั่งอย่างนี้ไงตรงนั้น
จะได้ล้างขี้ไข่
จะไปใช่ไหมล่ะจะไปไหมอ่ะไปก็เปียก
นะ เพราะว่ามันใกล้มากกว่า
อ๋อเดี๋ยวเขาหาสั่งอาหารก่อนให้เขาไปเอาไปผูก
เออให้เขาไปส่งนู่นก็ได้
เดี๋ยวถาเขาเจ้ามา
เออก็บอกสิอยากเปียก
<laughs>
แต่ก็อยากนั่งอยู่
แล้ว
มาเป็นกระติบกระติบ
ปลาหมอคางดำเปล่า
อันนี้มีใส่รสดีป่ะ
ไม่น่าเขา
อันนี้ใส่ขนออยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่ได้ใส่ขนอบ่
มันบ่เป็นแนวที่ปรุงรสดี
โอเค
อาหารมาแล้วพี่น้อง
ใส่รส พวกนี้เมนูเอง อย่างใส่ เรื่องเขาก็ ใส่
เขาลืมสั่งกระดาษเช็ดชู่
เออ
ที่ใช้นี่ใช้เร็วเหรอตา บอกความร้อนค่ะแม่ไงเห็นปลาตัวเล็กอยากจะฆ่ามัน
ตัวเดียวเนื้อแกจะมากี่ไรจ้ะสั่งไปนั่งหมูมี
สั่งเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
โอ้พี่ ไอ้ผีมันสั่งนะหนูร้อนร้อนมามากับพี่จอนตอนนั้นมันสั่งร้อน เสียดายมันไม่ใช่อะไรเราไม่ได้ว่าห่วงนะเสียดาย มันสั่งเกินเกินกำลังเกินกำลัง
กลัวคนกินไม่อิ่มอ่ะเนาะปีเนาะ
โอ้มันเกินไป
ของ
พี่ พี่น้อง ตอนนี้เฮากะ กำลังสิกินข้าวเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวอาหารที่สั่งมาก็มี ทอดเฟรนช์ฟรายตำบักหุ่งหนึ่งตำข้าวปุ้นหนึ่งปลาเผาหนึ่งเนาะพี่น้อง หิวข้าวละ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเลย กินข้าวนำกันเด้อกับบรรยากาศที่แบบ ว่าสิกลับไทยเด้อ
กินข้าวชมวิวเหรอ
นะ กูได้สิกลับไทยแต่ก็สิไปอยู่เมืองใหญ่แต่บัดนี้สิเห็นแตะตึกแต่บัดนี้แค่เก้าก็
กินข้าวชมวิว กินข้าวชมวิวเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวอิ่มนะเฮากะสิ ไปจ่ายเงินเนาะว่าสิเท่าไรเนาะค่าข้าวแล้วกะสิ ออกจากตาดคู่แล้วพี่น้องมาแวะกินข้าวมาแวะนั่งเล่นจะข้าวหนึ่งเนาะ ไปพี่น้อง เดินทางไปกันต่อว่าสิไปอาตาดตะยึกเสือเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่าเฮาสิฮอดตาดตะยึกเสืออยู่บ่พี่น้อง จ่ายเงินแน่ แค่เก่า
เอา เอาจังอันก็เอาไปโหลด เอาเยอะกัน ยังวะ ตำบักหุ่งข้าวเหนียวแบบนี้วะเนาะ
อันนี้หนึ่ง
อันนี้สี่หมื่น
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เวียนหัวเลย พี่กินเยอะไปแน่
แกง หากับหมูเด้อ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่ขอนั่งก่อน
ค่ะ
อันไหนน้ำพี่แล้วคันนี้
แล้วมันก็เท่ากันเนาะ เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
<laughs>
เอาใหม่ก็ได้
เออตอน พี่นั้นไปไหนแล้ว
นั่งทาก็ได้
โอ้ไปถ่ายพี่ไปนั่ง
เหมือนที่ใหม่วันนี้
ต่อ พี่น้อง สรุปแล้วก็คือ
กลับมาตาดเนี่ย ว่าได้ไปตาดตัวที่เชื้อสัก เพราะว่า
เพราะอีหยัง
เออยันพี่เพิ่นบ่ไหวแต่ก็ทำแน่เนาะ
เพราะว่าติดงาน
เออแล้วก็ติดงานเพิ่นติดงานพี่แล้วติดงานแน่
เราต้องรีบกลับ
เมื่อถึงเมื่อเมื่อคืนคือว่า
ก็เลยบ่ได้บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไปต่อเพราะถึงเมื่อเมื่อคืน เขาก็เลยต้องย้อนกลับมาเนาะ
ก็เลยต้องมาแวะตาด
ตาดเนี่ย
ตาดเยื้องพี่น้อง มายามใดก็ยังงามคือเก่าเนาะตาดเยื้องเฮา อ่ะพี่บีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
น้องกินน้ำด้วย
ใช่ค่ะ มีหุงกินน้ำอีกพี่น้อง ใช่นะ สิบจุดหาเด้อ
เย็นไม่ไรก็เย็นเหมือนเดิม
มายามใดก็เย็นคือเก่า
ชอบเอองามตลอดมากคือเก่าบรรยากาศแบบนี้
งามตลอด ตาดเยื้องเป็นตาดที่แบบว่ามายามใดบ่มีเบื่อเนาะ
อืม
งามตลอด น้ำขาวอีเนาะ น้ำขาวน้ำใส
ขอยอยากไปโตนเด้ขอยอยากไปลอยเด้
ข้างบนช่วยดูมันจะขึ้นไปแบบนี้
เอาก่อนก็ได้
เนี่ยบีอยู่ล่าง ตาลูกข้างบนแต่น้ำเขาไม่เชี่ยวไงน้ำมันนิ่ง
พี่น้อง้
มาแล ว
บ่ได้ไปซ้ำวันเดือไกล
ไม่ได้ไปจ้ะไม่ได้ไปใส่
กลับบ้านหยอกหยอกหยอก
เอาบ่อยากนอนในเมืองวันนี้เอาอยากมาลำบาก
กลับมานอนบ้านคือเก่าพี่น้องหลังจากที่เฮากลับมาจากเที่ยวปากซ่องเนาะเที่ยวน้ำตก
ไหน
น้องนอนบ้านคืนหนึ่งมื้ออื่นออกเดินทางพี่น้อง
มันมีไม้พายบ่
มาพักผ่อน อีกคืน
มันเป็นยังเนาะ
ไม่พายกับอะไรน่ะ
นี่สิไปหาตามเพื่อนเขาเลย
พายกับขาเหรอ
ฮะ
พายกับขาแล้วนั่น
ขาจุ่มโลก
เรือไม่อะไรนะมือไม่พายเอาเท้าละนะ
เอาเท้าลาน้ำ
<laughs>
สุภาษิตไง
ระวังนะ
อันเอาเขาเพื่อเขาได้บ่
เพราะว่าแขนยังไม่ทันหายดีเลย
อย่างนี้ก็เสี่ยงกับเรือรั่วเรือรั่วบ่อยสิเพราะมาไอ้นั้นมันชนใช่ไหม
เขาบ่ได้ดอกเนาะ แม่นแม่นจ้ะ
แต่ว่ามันก็ต้องทำ
ทางแห้งบ่ได้ต้องค่อยๆ
โอ้ย
ไหนไหนมีมีเอียงมีเกาลง
โอ้ย
ฮะ
ลงทางฝั่งนี้ก็ได้
เอาข้างเดี๋ยวดูนี่
ลงฝั่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหนักที่
ข้างล่างก็ได้ อืมอ่าใครถืออันนี้
หนูถือเองค่ะ
เรือเรือลำนี้ใหญ่กว่าเหรอ
แม่นแม่นจ้ะ เอานี่ใส่กระตารถก็ได้บักหมักอะโวคาโด
แต่ดีไม่มีใครขโมย
นักโผดปะตะอ่ะ
อ้าวได้ห้อยเลยค่ะ
ห้อยกระหิวเอามาสิหิวมันจังบ่นัก
คนต้องมีเรือที่บ้านทุกลำหรือปะ
บ่ทุกคนจ้ะประมาณมีอยู่เจ็ดแปดลำบ่เบิดมือบานถึงบ่
ไม่ใช่ใช่